ที่สวนนงนุชพัทยา มีการปลอกมะพร้าวแฝดสุก 11 ลูก ลูกแฝด 4 ลูกค่ะทางนี้ก็เพื่อที่จะนำเมล็ดเนี่ยนะคะ ไปขยายพันธุ์อนุรักษ์พันธุ์ไม้หายากค่ะ ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ คุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา คุณกำพลโชว์ลูกมะพร้าวทะเลหรือว่ามะพร้าวแฝดจำนวน 11 ลูกนะคะ ที่สุกแล้วก็ปอกเปลือกให้ชมด้วยค่ะ นี่เลยปอกออกมาให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ โดยพร้อมที่จะนำไปขยายพันธุ์แล้วค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้มีลูกมะพร้าวแฝดจำนวน 4 ลูก ก็คือเป็นลูกที่มีกะลา 2 ใบใน 1 ลูกนะคะ ซึ่งทางคุณกำพลเปิดเผยเลยค่ะว่าสำหรับมะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวแฝดเนี่ยเป็นปาล์มชนิดหนึ่งนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่บนเกาะเล็กๆ ในหมู่เกาะซีเชลในมหาสมุทรอินเดีย มีเมล็ดขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเม็ดปาล์ม ส่วนมะพร้าวทะเลที่ปลอกให้ชมครั้งนี้เนี่ยนะคะสวนนงนุชพัทยาจะนำไปปลูก 2 ต้น เพื่อขยายพันธุ์พืชและอนุรักษ์พันธุ์ไม้หายากค่ะ โดยปัจจุบันสวนนงนุชพัทยานั้นมีมะพร้าวทะเล 38 ต้นนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นตัวผู้ตัวเมียด้วยนะคะ ตัวผู้เนี่ยมี 4 ต้น ตัวเมียอีก 9 ต้น ส่วนอีก 25 ต้นตอนนี้ยังไม่ทราบเพศค่ะ และที่สำคัญมูลค่าผลมะพร้าวทะเลหรือว่ามะพร้าวแฝดไม่ใช่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะคะ มูลค่าเนี่ยอยู่ประมาณผลละ 100,000 บาทค่ะ แล้วส่วนที่เป็นลูกที่มีกะลา2ใบในลูกเดียวเนี่ยมีมูลค่าถึง 200,000 บาทเลยนะคะโอ้ไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับมะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวแฝด แต่ทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาค่ะ ยังมีพันธุ์ปาล์มต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ มากถึง 1,567 ชนิด และกว่า 200 ชนิด มีแค่ที่สวนนงนุชพัทยาแห่งเดียวเท่านั้นด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้รับการรับรองจากทางสมาคมปาล์มนานาชาติ ว่าที่นี่มีปาล์มมากที่สุดในโลกค่ะ และจากการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุมปาล์มนานาชาติที่จัดขึ้นในปี 2541 และ 2555 นะคะ ก็สมศักดิ์ศรีสมเกียรติเลย เพราะว่าที่แห่งนี้คือที่สุดในโลกแล้วนะคะสำหรับสวนนงนุชพัทยาค่ะ